โอเคครับผมก็อยู่กับผมในช่องนักปั่นสายโหดนะครับผมวันนี้อยู่กับผมในเกม Real Love นะในหน้าค่ายของเกม PG นั่นเองนะครับ มาครับวันนี้ทุนเรา สิบห้าเค นะเราเริ่ม bet กันดอกละห้าร้อยไปเลยนะครับผมเดี๋ยวจะ ไม่ปังนะครับผมเดี๋ยวจะได้น้อยนะ bet ยาวอุ้ยเราเข้า free game เลยเหรอ What เข้า free game ภายในสองทีเนี่ยนะ เกินสิบรอบนะครับผมโอ้โห เดือดเกินไปแล้วนะ แต่เหมือนจะไม่ค่อยมาเลยเจ็ดร้อยครับ อืม แล้วจุ๊บจุ๊บไปทีครับ มาอีกครับผม สี่พันนะ มาอีกสองร้อยครับไปครับ แล้วได้หนึ่ง free spin อือหือ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับลองนี้ได้อีกครับ สามพันหก น้อยนะถือว่าน้อยอยู่เลย เพิ่งแตกเป็นแบบหลายๆหมื่นแล้วได้หกร้อยเจ็ดสิบห้าครับรอบสุดท้ายมาไหม คูณเข้าไปหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดีเกินนะเราเล่นกันต่อดีกว่านะครับ ปกติจะเลิกได้แต่ว่าผมคิดว่าผมอยากเล่นต่อเร็วเลยไม่ได้เล่นนานละเอามันนะเล่นเอาสนุกนะตอนนี้ไม่ได้เล่นเอาตังค์ขนาดนั้นนะ ตังค์เป็นแค่ผลพลอยได้เว้ย ไปสิวะหนึ่งพันครับ turbo auto หนึ่งพันไหมฮะ หรือเรียกว่า turbo auto max นั่นเองนะฮะ ขอหน่อยขอปังๆหน่อย อยากได้แบบปังๆปุริเย่นะครับ สองสองห้าครับ แปดร้อย เริ่มลดแล้วนะ อุ๊ยเข้า free game รอบสองโอ้โห ดีจริงว่ะ แป๊บๆเข้าอีกแล้วนะของจริง มาครับสิบรอบของเรานะฮะ พ่อหนุ่มนักรักนะได้หนึ่งฟรีครับ ดูดเก่งดูดเก่งไรเก่งแหละ อุ้ยได้สองฟรีว่ะรอบนี้ ได้เก้าร้อยกับสอง free spin นะครับผมสวยงามครับ ไปครับจุ๊บไปคนละทีเพิ่มตัวคูณเข้าไปฮะ แล้วได้อีกหนึ่งฟรีอ่ะสวยดิ แจ๋วดิอย่างเงี้ย จุ๊บไปคนละทีครับโอ้โหตอนนี้ตัวคูณเดือดๆแล้วนะ โอ้โหแต่ไม่เข้าให้เลยมันเข้ายากหรอวะเกมนี้เข้าไม่ยากไม่เหรอวะ อ่ะจุ๊บต่อไปครับแล้วรอบนี้คูณห้าเข้าไปนะครับผมโอ้โหมาครับได้มาสองพันหกนะ กรุบกรุบไปที จุ๊บไปคนละทีตอนนี้คูณหก โอ้โห ตัวคูณคูณเจ็ดคูณเจ็ดคูณหกอะนะ มาหน่อยครับ แล้วรอบนี้มีคูณแปดมาครับ ได้เท่าไหร่เนี่ย หกพันครับ มาครับ เริ่มสวย สองรอบท้าย สองร้อยห้าสิบ กับหนึ่ง free spin เออ มาดิ จบอีกคนละทีอะ มาอีกไหม สวยได้อีกสองพันหก โอ้โห เรียบร้อยนะ เข้าสองรอบไปนะ เจ๋งดีวะ เข้าง่ายดีวะ รอบนี้จ่ายเยอะขึ้นนะ จ่ายมาหมื่นแปดเลยนะครับ โอเค เอาอีกสักหน่อยนะ ใกล้ละ ใกล้จะเลิกละ ไม่ ไม่ทำให้ขาดทุนหรอก อือหือ ใจเย็นจะดูดอย่างนี้กับข้าไม่ได้นะเว้ย เองจ่ายข้ามาเลย โอ้โห เอาให้เหลือสักสองหมื่นเลิกละไอ้สัตว์ แล้วเต็มกระดานแบบนี้ครับผม เจ็ดพันเจ็ด เอาเข้าฟรีเกมรอบสามนะ โอ้โห เข้าเรื่อยนะ รอบนี้ขอปังๆหน่อยนะ ถ้าจบรอบนี้ผมเลิกนะผมสามรอบแล้ว มันคงไม่มีดีไปกว่านี้แล้วล่ะ ดีกว่านี้ก็เกิน แห้งจัง เอาแล้วมาครับ เป็นแถบแบบนี้ หกพันเจ็ด เริ่มสวยครับ เก้าร้อยห้าสิบ เออ ต้องอย่างนี้ดิวะ ต้องมาเรื่อยๆดิ จะมามาหายหายไม่ได้ แล้วเขียวเต็มเต็มแบบนี้ได้สองพันสี่ครับ มีสามหมื่นเจ็ดแล้วนะ เขียวสามอันอีกพันห้าครับ สี่หมื่นไหม เอาให้ได้สักสี่หมื่นได้ไหม รอบท้าย รอบท้ายจบไปคนละทีแล้วได้อีกครับผม โอ้โห พันห้า แตะสี่หมื่นพอดีว่ะ แม่งตามคำขอเป๊ะ โอเคเลยนะครับผม คลิปนี้ก็บวกไปตามระเบียบเรียบร้อยนะ ไปถอนดีกว่านะครับผม โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน